หลังจากที่เราทำการสมัครนะครับผ่าน Google Account เข้ามาที่ YouTube แล้วเราก็จะมีการ upload video ขึ้นไปบนช่องของเราได้จั่งใดนะครับกลับมาว่ากันที่เรื่องของการอัปโหลดนะครับกดที่ปุ่มอัปโหลดนะครับ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาจังซี่นะครับเราก็กดที่ปุ่ม upload video นะครับ ก็เลือกมาจากไฟล์คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ตั้งเป็นการติดตั้ง Joomla นะครับตัวนี้เป็นวิดีโอที่ผมจะอัปโหลดก็กดที่ปุ่ม Open นะครับ อันนี้คือตอนที่1ที่ผมจะอัปโหลดก็รอให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับเราสามารถตั้งแท็กนะครับหรือว่าแสดงรายละเอียดต่างๆของการใส่งานนะครับ ช่องเป็นแท็กละกันนะครับเพราะคนอื่นเขาจะได้หาเขาได้ อีสาน HD นะครับ ใส่ชื่อตัวเองเข้าไปเพื่อที่จะได้เครดิตนะครับ เลือกหมวดหมู่นะครับเป็น ไม่แสวงหากำไรและนักเคลื่อนไหวละกัน กดที่ปุ่มบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวนี้ก็ รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะครับอัปโหลดเสร็จเราก็จะได้วิดีโอในช่องของเรานะครับที่นี่เราก็สามารถ upload video ขึ้นไปได้กันนะครับกดที่ปุ่มอัปโหลดนะครับ ตอนเมื่อกี้ที่เราบันทึกไว้เป็นการสมัครใช้งาน YouTube นะฮะก็ใส่เข้าไปนะครับ เอาแท็กตัวเก่ามาใส่ก็ได้ครับเพื่อที่จะให้เห็นเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ นะครับ เอาแท็กมาไว้เหมือนเดิมนะครับจากนั้นก็เลือกเป็นไม่แสวงกำไรและนักเคลื่อนไหวนะครับ กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงโอเคที่นี่เท่ากับรอนะครับให้มันอัปโหลดเซตนะครับมีทั้งหมด2ไฟล์วิดีโอนะครับขนาด 57.82 เมกะไบต์นะครับขึ้นไปสำหรับการตั้งบนช่อง Channel อันนี้คือรูปแบบของการอัปโหลดผ่านเว็บไซต์ youtube.com นะครับเว็บไซต์ Account ของ Google ที่แนะนำมาตั้งแต่ขั้นตอนที่แล้วนะครับผมสุชาติ พรมมีสื่อไทบ้านนะครับอีสาน HD blogspot.com สวัสดีครับ